การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 การนำเสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธร โรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 63 คน และนักเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ไม่มีผู้อำนวยการสถานศึกษามาเป็นระยะเวลานาน จากข้อจำกัดดังกล่าว โรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยาเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน จึงใช้กระบวนการสภานักเรียนเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยยึดยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด เป็นกรอบในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ ภายใต้กรอบแนวคิด มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ เรียนดีมีความสุข เป็นผู้นำประชาธิปไตย ด้วยคุณธรรม อัตลักษณ์ และความสุจริตอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานหลักทฤษฎีการบริหารเชิงระบบ System Theory บริหารสถานศึกษาแบบองค์รวมด้วย 3PB Model ส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนกระบวนการประชาธิปไตยในสถานศึกษา โดยใช้ผู้เรียนเป็นผู้ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม จนเกิดผลลัพธ์เชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ สภานักเรียนระดับชาติ ได้รับการรับรองจากสมศรอบ 5 ให้มีความโดดเด่นในการขับเคลื่อนงานสภานักเรียนระดับชาติ ครูมีกระบวนการปลูกฝังประชาธิปไตยที่ถูกต้องตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนและผู้บริหารได้รับการคัดเลือกเป็นคณะทำงาน และวิทยากรการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรสภานักเรียนระดับประเทศ ชุมชนเกิดความภาคภูมิใจ มีการสร้างเครือข่ายกับสถานศึกษา หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ก่อเกิดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ เรียนดี มีความสุข เป็นผู้นำประชาธิปไตย ด้วยคุณธรรม อัตลักษณ์ และความสุจริตอย่างยั่งยืน